นิววงศกรยอมเล่าความลับ 20 ปีที่ไม่เคยบอกใคร ล่าสุดครบรอบ 10 ปี แต่ทำไมถึงให้ดอกกุหลาบสีดำในวันครบรอบ ซึ่งทางด้านนิวตอบว่านาวนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบดอกไม้ครับ เขาเลยบอกว่าถ้าให้ดอกไม้เขาไม่ต้องให้นะมันเปลือง แต่ผมมารู้ว่าเขาชอบกุหลาบสีดำ มันเป็นดอกไม้แห้ง ชอบอะไรที่เป็น feel ฮาโลวีนนิดๆ ดูแบบเป็นผีหน่อยๆ เขาจะชอบ feel นั้น และดอกกุหลาบสีดำ มันมีความหมายว่ารักนิรันดร์ครับ เมื่อถามว่ามี plan จะแต่งงานกันไหม แล้วทำไมถึงเลื่อน ซึ่งทางด้านนิวตอบว่าผมเคยคิดนะ จะแต่งตอนอายุ 38 ปี มีวางแผนอะไรไว้ แล้วมันก็เลยมา 5 ปีแล้ว ตอนแรกไม่เคยคิดว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูก อยากแต่งงาน พอสถานการณ์มันเปลี่ยน เจอโควิด เจอนู่นเจอนี่ เรารู้สึกว่ามันลด ขนาดครอบครัวเราให้เป็นแบบมินิมอลแบบนั้นแล้วครับและเมื่อพิธีกรถามว่าให้พูดเรื่องความลับของพี่นิวได้ไหมถ้าเล่าได้ ซึ่งทางด้านนิวตอบว่าถ้าเล่าได้ก็ไม่เป็นความลับสิ ผมไปถ่ายละครช่อง 8 นี่แหละครับ เรือนชฎานางเป็นละครผี ละครลึกลับอะไรแบบนี้ ในเรื่องพระเอกต้องโดนจับมัดมือมัดเท้า ใส่เสาปูนแล้วถ่วงน้ำ ประเด็นวันนั้นผมอาหารเป็นพิษ ท้องเสียหนักมาก 4-5 รอบแล้ว แล้วอยู่กลางน้ำไง มันออกมาไม่ได้ ก็ต้องเอาเรือเข้าฝั่ง แล้วแสงอาทิตย์มันจะหมดแล้วก็รีบถ่ายก็ในน้ำเลย